ชาวลัคนาราศีมังกรครึ่งปีหลังเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไร ขอพลังงานจากพระพิฆเนศสามใบนะคะ Wholeness นะคะ ใบที่สองนะ Steadfastness นะคะ ใบที่สามจ้า Joy นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรครึ่งปีหลังนะคะ คุณจะมีการรวบรวมพละกำลังทั้งร่างกายจิตใจของคุณนะ ในการดำเนินงานในการต่อสู้สิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจจะมีหลายเรื่องราวเข้ามาในชีวิต รวมไปถึงอุปสรรคปัญหาด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณจะต้องมีความตั้งใจจริงนะคะ มีการเอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการที่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นด้วยนะ และนอกจากนั้นตัวคุณจะต้องมีสติปัญญาด้วยนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จและมีความสุข ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณจะลืมไม่ได้ นั่นก็คือบริวารนะคะ ผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณในวันที่คุณกำลังฟันฝ่าอุปสรรคอยู่นั่นเองนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรและทุกๆราศีนะคะ มีความสุขต้อนรับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ